Hello everyone, I'm Wan. I'm from Hat Yai, the land of ไก่ทอด and ติ่มซำค่ะ I graduated from หาดใหญ่วิทยาลัย School in English and French major. มีเด็กยวดูอยู่ไหมคะ ค่ะ ชื่อหวานนะคะ จบจากยวนะคะ สายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ แต่ตอนแรกก็ไม่เรียนที่นี่หรอกค่ะ ตอนมต้นนะคะ หวานก็ไปเรียนโรงเรียนประจำที่ชื่อโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะไม่อยากอยู่บ้านแล้วเป็นเด็กที่ซ่ามาก ไม่อยากตากผ้า ไม่อยากซักล้างจาน ไม่อยากโดนแม่บ่น ก็เลยแบบตัดสินใจว่าอยากอยู่ประจำก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่นู่นค่ะ แล้วพอมปลาย แต่ด้วยความที่เรียนประจำอะค่ะ เป็นโรงเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์กับคณิตมากๆ แล้วทำให้เราแบบคิดว่ามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบสายศิลป์ภาษามากกว่า ก็เลยย้ายกลับมาที่บ้านที่หาดใหญ่ค่ะ ก็เป็นสายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ ช่วงชีวิตของหวานเป็นช่วงที่แบบเป็นอะไรที่มันเป็นรถไฟเหาะค่ะ roller coaster มากๆเลย เพราะว่าหวานรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่หวานไม่ตั้งใจเรียนมากๆ ไปสอบก็ไม่ไปสอบติดศูนย์ก็ติดค่ะ ติดศูนย์วิชาพละด้วยค่ะประเด็น ไม่น่าติดเลย <laughs> ก็คือจากที่ได้เกรด2ปลายๆนะคะ หวานก็พัฒนาตัวเองแล้วก็เปลี่ยนตัวเองกลายเป็น 3.98 ซึ่งเป็นที่หนึ่งของห้องในเทอมนั้นค่ะ ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กหาดใหญ่อะนะคะ เทรนด์ก็คือการที่เราโอ๊ยไปเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจค่ะไปเรียนดาววองส์เพราะว่ากระเป๋าและสมุดค่ะ <laughs> แต่ก่อนไปเรียนพิเศษนะคะ ก็ต้องแวะกินยำไก่ทอดที่หลังเซเว่นก่อนค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กสายชิลนะคะ หวานก็เลยไม่อยากสอบ GAT ไม่อยากสอบ PAT ไม่อยากสอบอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเตรียมตัวด้วย แต่ว่าโชคดีที่แบบคณะนี้ค่ะ มีโครงการตอนนั้นก็คือชื่อโครงการมุ่งมั่นตั้งใจดีหวานก็เข้ามารอบที่2นะคะ โดยการที่หวานตอนแรกหวานก็ได้ชื่อโครงการมาหวานก็เช็คว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นยังไง เมื่อเราสนใจหลักสูตรนะคะเราก็เช็คคุณสมบัติว่าเราเข้าคุณสมบัติหรือเปล่า แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็เข้ามาสมัครเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์ที่คณะค่ะหวานตอนแรกก่อนที่หวานจะมาเรียนที่นี่นะคะ พี่ชายของหวานนะคะเขาก็เรียนที่นี่เหมือนกันแต่เขาเรียนการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เราก็รู้ว่า ทุกอย่างมันภาษาอังกฤษ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพี่อะค่ะเป็นคล้ายๆว่าเป็น inspiration หลักๆ ในการเรียนของหวานด้วยทั้งการเรียนภาษาหรือว่าการชอบภาษาอังกฤษ คือส่วนใหญ่ก็จะได้ inspiration จากพี่ชายค่ะ แล้วด้วยความที่ตอนนั้นคือเราก็ได้มาที่มอแล้วเราก็ได้แอบเข้าไปในห้องเรียนแล้วเขาเรียนภาษาอังกฤษจริงก็ทำให้เราชอบมากๆทำให้ตัดสินใจว่าจะมาที่นี่ค่ะ การเรียนโรงแรมที่นี่นะคะ ที่นี่หวานรู้สึกว่าเขาจะเน้นการปฏิบัติเป็น practical ส่วนใหญ่เลยค่ะเราจะมีทั้งแลบครัว เรามีทั้งแลบบาร์แล้วก็เราก็มีทั้ง ห้องโรงแรมอะค่ะ โรงแรมจริงๆให้เราได้เรียน housekeeping อะค่ะ ทุกอย่างจะเป็นการลงมือปฏิบัติแทนที่การที่เราจะเรียนแค่ในห้อง ในห้องก็จะเป็นทฤษฎีใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเน้นเป็น practical ค่ะ เป็นการปฏิบัติงานซะโดยส่วนใหญ่ ครั้งแรกของหวานมันก็ฝึกกับ W เกาะสมุยนะคะ เป็นโรงแรม Luxury Lifestyle เป็นในเครือ Marriott ค่ะ แล้วก็ครั้งที่2หวานฝึกกับ Double Tree by Hilton Phuket บ้านไทย Resort ค่ะ เป็นในเครือ Hilton ค่ะ โดยครั้งแรกที่หวานฝึกกับโรงแรม W นะคะ หวานจะฝึกส่วนหน้าของโรงแรม ซึ่งเราเรียกว่า front of house ในภาษาโรงแรม แล้วก็เป็นการฝึกที่หวานฝึก front ใช่ไหมคะ เราก็ได้พูดกับแขก ได้มี ได้มีแบบการพูดคุยกับแขกสนทนากับแขกแล้วก็พอครั้งที่2อะค่ะหวานฝึกในส่วนของ Human Resources ก็คือจะเป็นฝ่ายบุคคลเราจะมีการติดต่ออะไรกับพนักงานซะโดยส่วนใหญ่จะเป็น back of house ค่ะ ตอนนี้หวานก็มีความรู้สึกว่าหวานรักงานโรงแรมมากขึ้นยิ่งทำตอนแรกที่มาเรียนที่นี่นะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะชอบงานโรงแรมคิดด้วยซ้ำว่าแบบอยากย้ายไปท่องเที่ยวพออยู่เทอม2แต่ด้วยความที่เรากลัวแม่บ่นอะเนาะเพราะพี่เราก็เรียนการท่องเที่ยวแล้วก็เลยเรียนนี้ไปก่อนแล้วก็วางแผนกับพี่ว่าโอเคเดี๋ยวพอเทอม2ก็ค่อยย้ายไปการท่องเที่ยวแต่มันกลับกลายเป็นว่าหวานนะคะชอบงานบริการชอบงานโรงแรมก็เลยเรียนต่อมาเรื่อยๆจนถึงปี4จนตอนนี้ค่ะแล้วก็ยิ่งเรียนก็ยิ่งทำให้รู้ว่าโอเคเราก็ชอบงานโรงแรมจริงๆเราก็อยากทำงานโรงแรมแล้วเราคิดว่าสายโรงแรมอะค่ะเป็นสายที่เราสามารถที่จะเดินทางไปด้วยเป็นคนชอบเที่ยวมากเป็นคนอยู่ติดที่ไม่ได้แล้วก็มันทำให้เราแบบชอบเดินทางใช่ไหมคะเพราะยิ่งเราเรียนการโรงแรมเนี่ยค่ะเราจะยิ่งมีโอกาสในการเดินทางด้วยแล้วก็การที่เราไปทำงานต่างประเทศด้วยค่ะไป4ทุนค่ะก็มี1อินโดนีเซียค่ะ ไป1เทอมแล้วก็ครั้งที่2ไปญี่ปุ่น2อาทิตย์ครั้งที่3ไปสวิตเซอร์แลนด์2อาทิตย์ครั้งที่4ไปเบอร์ลิน1เทอมค่ะสำหรับหวานคณะนี้นะคะหวานรู้สึกว่าหวานโชคดีมากที่แบบตัดสินใจมาเรียนที่นี่เพราะว่ามันเป็นคณะที่เปิดโอกาสให้หวานได้ทำอะไรที่หวานไม่เคยทำเช่นการที่แบบเราไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศแบบนานๆที่หวานไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็การที่เราไปอยู่ที่นู่นแล้วเราอยู่คนเดียวเราต้องบริหารจัดการตัวเองทุกอย่างทำให้เราโตขึ้นรวมถึงการที่หลักสูตรอะค่ะเป็นภาษาอังกฤษ ทำให้หวานรู้ว่าการที่เรามีภาษาอังกฤษอะยิ่งเราไปเดินทางมากๆใช่ไหมคะแล้วพอเราไปเดินทางภาษามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็ยิ่งการที่เราอยู่คณะนี้เราก็ได้ฝึกการใช้การพูดภาษาอังกฤษการใช้ภาษาอังกฤษทำให้เรามีความมั่นใจในการเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้นค่ะ You should come to study in faculty because like they gave you a lot of opportunities to go abroad and you can show yourself, you can speak it out loud, and they also like focus on practical. They're not like really on theory that you just study in the like square room in the classroom. And also our professors and then our study, our courses is really interesting, and my professors, all of them are really talented.